สวัสดีเลย
สวัสดีเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา วันนี้จะมาเล่าเรื่อง โต๊ะ เอ้ยชี้บังกล้องบังกล้องนี่นี่เอาลงมานี่เอาลงมานี่นี่
อยากเอาทำอ่ะ
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้อ่ะวันนี้จะมาแกะกันเลยนะพอดีเพิ่งกลับมาจาก จังหวัดอุบลราชธานีก็เดโต๊ะโต๊ะมีถุงมาให้นะครับนี่ ราคาเท่าไหร่นี่ มีถุงแบบนี้นะครับ มีหลายขนาด
อาป้าเอาออกเลยเหรอ
อันนี้ขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวป้าดิ อันนี้เป็นตัวที่สามนะผมสั่งมาเล็กกลางใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาเปิดซิปตัวนี้ตัวไหนไม่เลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลังจากเปิดออกมาก็ จะเป็นสองสองช่องประมาณนี้นะครับนี่
หนึ่ง
ผ้าก็อย่างดีเลยเนี่ยเนี่ยผ้าซองเนี่ยผมว่าหนาเลยหิ้วนี่สบายเลยน้ำหนักก็ไม่หนักมาก
โอ้ย
<laughs> กำลังทำอะไรอยู่ นี่ก็ห่อหุ้มมาอย่างดีนี่เป็นอย่างนี้ เอาละ เป็นไม้อย่างนี้เดี๋ยวเราจะมากางกันเลยนะครับดูวิธีการกางนี่ก็มาแบบง่ายๆนะอ่ะเรามากางกันเลยนะ
ปัง
ดูกันทีละชิ้นเลยไม้ก็เป็นไม้สนนะ โอ้ไม้โอเคเลย
ขอดมหน่อยสิ
ดมไปหาไปหายายมาไปอยู่บนไปอุบลมาไปหายายแล้วก็พอดีไม่ได้ขับรถบ้านไป
ไปหาพ่อผมอ่ะ
เลยไม่ได้ทำไปทำทำก็จะเป็นแบบนี้เลยนะอุปกรณ์ก็เป็นเหล็กแบบอย่างดีเลยอ่ะ
ไปหา
สวยสวยสวย งานก็โอเคเลยครับไม้ก็เรียบ โอ้โอเคครับโดยรวมโอเคมากๆเลย งานโอเคครับโอ้เดี๋ยวมาดูตอนกลางกันอันนี้น่าจะเป็นตัวเล็กนะ เอาละเอาละเอาละอ่ะ แม่ยกกระเป๋าไว้เออ
นี่เหรอ
เนี่ยตัวนี้ก็มีมีตัวนี้ให้ด้วยนะนี่
อ้าย
มีตัวรองขาขาเก้าอี้ด้วย เออขา ได้ไหมโอ้โอเคโอ้ยสวยงามสวยงามสวยงาม
ขอนั่งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหัก ไอ้ ขามันอีกอันนึงนี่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  โอเคอันนี้ตัวที่ตัวตัวเล็กนะ อันนี้ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเดี๋ยว
เยชี่ขอใส่เองได้ไหม
นี่ใส่ฝั่งนี้
อยากใส่ตรงนี้
ใส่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 ฝั่งนี้สุกแล้ว อ่ะใส่เข้าไปดันเข้าไป อ่าโอเค อ่าเรียบร้อยอันนี้ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามาลองนั่งก่อนดูว่ามันพอดีไหม อยู่บนริมหาดทราย เออพอดีพอดีกินกาแฟ เออจิบน้ำชาเออโอเคโอเค ก็เล็กกระทัดรัดกำลังดีเลยตัวนี้ อ่ามาอันนี้ตัวเล็กผ่านไปแล้ว ต่อไปมาตัวกลางตัวกลางนะกระเป๋าโอ้โหอย่างดีเลยผ้า ผ้ากระเป๋าอย่างดีเลยครับน้ำหนัก น่าจะประมาณ เจ็ดกิโลได้ ก็ไม่หนักมากนะครับ กำลังดี ไซส์กลางนะ เอาละ แฟบนี่ไม่ยากไม่ยากไม่ยากอาชี้ใส่ตรงนี้ ผมว่าโอเคเลยแหละงานดีเลยแหละ อันนี้ผมจะซื้อมาใช้เอง ตัวใหญ่น่าใช้ทั้งหมดเลยแหละ แต่ อันนี้เห็นงานแล้ว งานผ่านเลยงานดีมากด้วย งานไม่ใช่งานธรรมดาเลย
ป๊าส่งตัวให้หน่อยได้ไหม
งานนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ เป็นงานที่โอเคเลย
ได้หยิบหาไปสองอัน
มีรูให้เสียบมันก็จะพอดีกับคานมัน
โอ้ย
หุย หุย หุยลองหนีบมือนะคะ อืมโอ้โหตัวกลางเลยอันนี้ก็สวยงามอีกเช่นเคย ความสูงกับเก้าอี้ตัวนี้ก็
ความสูงกับเจ้าไอตัวนี้ไม่เหมือนดีกับเด็กเลยครับดูสิ
ผมว่าตัวเก้าอี้ตัวนี้
ดูป๊าป๊าดู
กับเก้าอี้นี้น่าจะเป็นเก้าอี้ตัวใหญ่
ป๊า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 ดู ป๊าป๊าดู
เออ เก้าอี้ตัวนี้น่าจะเป็นเก้าอี้ตัวสูงแต่ก็นั่งได้นะครับก็จะพอดีนั่งกิน
เราเราคิว
เออใหญ่ดีใหญ่ดี
เราเราคิว
ก็เรียบเลย
ขอไปเดี๋ยว
อันนี้ไซส์กลางแล้วมาเรามาดูไซส์ใหญ่กัน
เราไปเล่นรถกันดีกว่า
กระเป๋าหน้าตาก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลยนี่ก็จะมาเป็นแพ็คมาเป็นอย่างดี อ่านี่หนึ่งเราได้อันนี้มา แล้วก็สองโอ้โหกระเป๋าอันนี้ก็ได้มานะขารองการโต๊ะ เนี่ย นี่นี่ไม่ได้ใส่ เฮ้ยชี้ชี้ชี้ไม่ต้องไม่ต้องทำกล้อง
อ่านี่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 
เนี่ยครับขาตัวนี้จะเป็นขาของของ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะอีกตัวหนึ่งเลย เราได้แล้วเอาขึ้นมาเลยโอเค นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
ไม้จริงๆแม่เอาไปไว้ตรงนั้นทำไม
กลมๆ ก็จะมีเนี่ยไม้ที่บอกครับไม้นี่เขาให้มาเป็นสำรอง นี่ไม้ไม้จะยึดหมุดตัวนี้
ฝาไปไหนอะ
อ้าออกแล้วก็ย้ำเข้าไป ให้เป็นสำรองตัวนี้ให้เป็นสำรอง ให้สำรองอีกสองอันอันนี้ก็ให้สำรองมา แต่ตัวเล็กไม่มีสำรองนะ ก็ ปูพวกกุ้งพวก อาหารเราอะค่า
มันเยอะไปแล้ว
อ่ะตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นหกสิบเซน เดี๋ยวให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นหกสิบเซน แล้วก็สูงสูงตรงนี้ก็หกสิบเซนเช่นกันอ่าตัวนี้หกสิบเซนนะครับ อ่าตัวนี้หกสิบเซนส่วนตัวนี้ไซส์กลางนะครับตัวนี้จะเป็นเก้าสิบเซน สูงสี่สิบสามเซนเนี่ยครับสูงจากตรงนี้สี่สิบสามเซน อ่าส่วนตัวนี้ตัวใหญ่สุดก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเซน สูงสี่สิบสามเซนเช่นกัน ก็ลองดูนะครับว่าไซส์ไหนอยากได้ไซส์ไหน เดี๋ยวลองเราจะมาลองนั่งกันดูนะครับว่ามันเหมาะขนาดไหน ต่อไปเราจะมาลองนั่งนะครับ สังเกต โอเค ถ้าผมว่าเก้าอี้ตัวนี้ผมว่า กับตัวเล็กเนี้ยก็พอดีพอดีเออ ก็ ผมว่าตัวไอ้เก้าอี้ตัวนี้มันเหมาะกับสองคนสองฝั่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูไซส์กลางกัน อันนี้เป็น เก้าสิบเซนนะสูงสี่สิบสาม ตรงเนี้ยยาวเก้าสิบเซนสูง สี่สิบสาม วาง
ไปโรงเรียนอ่ะ
เฮ้ยก็พอดีนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับ สองคน อีกฝั่งหนึ่ง ก็ได้นะสี่คนแต่ก็อาจจะเล็กไปหน่อยสี่คนสองคนก็ของเยอะหน่อย มีข้าวจานหนึ่ง ข้าวจานหนึ่งฝั่งนี้ข้าว กับข้าววอเลียงก็ตัวนี้ก็กลางๆก็โอเคอยู่ อ่ะตัวนี้กลางๆเดี๋ยวมาดูตัวใหญ่กัน อันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดเลย ไซส์ใหญ่สุด ห
ขอนั่ง
นึ่งร้อยยี่สิบเซนสูงสี่สิบสาม
นั่งหน่อย
นั่ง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  อ่ะ
น่าจะนั่งตรงนี้
อ่ะเป็นทะเลนะข้างหน้าข้างหน้าเราเป็นวิวทะเล แล้วก็จิบ
อ้าว
เอออันนี้ก็จะวาง ปูกุ้ง ส้มตำ หอยแครง ผัดเผ็ดไอ้ข้าว ข้าวฝั่งนี้ข้าวผัดปู
ข้าวแบบโบ
วางได้ตรงนี้วางได้สามารถที่วางแก้วน้ำวางได้เยอะมากเลย โอ้โหตัวนี้น่าจะเหมาะมากตัวนี้ เออตัวนี้เหมาะโอเค เดี๋ยวจะมา ดูงานกันชัดๆนะครับนี่ไม้สน ไม้สนเรียบ นี่ครับ เรียบมากแล้วก็ลงแลกเกอร์มาแล้ว ครับผมนี่ ขานี่ให้มาครับผม เนี่ยเรียบมาก ครับเรียบมากอันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะครับก็จะเป็นสามขานี่แบบนี้เลยไซส์ใหญ่เก็บก็ไม่ยาก ข้างๆจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนิดนึง
โอ๊ย
อุ้ยขอโทษอันนี้เขาจะจะเป็นหมุดอย่างนี้ พอเราเราแกะออกแล้วก็ดึงออกมา
ตายดิน้ำมัน
แน่นแน่นแน่น แอบแน่นแอบแน่นนี่ อ่าดึงออกมาอย่างนี้เขาจะเป็นหมุดตรงนี้ ล็อกล็อกเลย วัสดุของเหล็กโอเคเลยครับ ถือว่า เรียบร้อยมากแล้วก็ผ้าตรงนี้ ก็เรียบร้อยมากๆจะไปทำเองก็ได้นะครับแบบนี้ผมเคยคิดจะทำเองนะแต่น่าจะไม่สวยเท่านี้แล้วทุนก็คงจะใกล้เคียงกันด้วย แต่ก็ได้ความภูมิใจครับว่าทำเองอ่ะเดี๋ยวเอาขาออกหน่อยค่ะ
โอ๊ยเจ็บ
อ่าเนี่ยพอเรา
เจ็บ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 ป๊าป๊าเจ็บ
เขาจะมีรูนี้ให้ อ่าเจ็บขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
อ่าขอโทษครับนี่เราก็ใส่รูนี้อ่าเข้าไปแล้วนี่รูใส่ รูนี้
ขอโทษจ้ะ
ขอโทษจ้ะ อ่ะรูใส่
ขอโทษจ้ะ
อ่าเรียบร้อยนี่ออกมาก็จะเป็นข้างๆก็จะหลบขอบแบบนี้ อ่าเนี่ยครับมันก็จะเรียบร้อยประมาณนี้ แล้วก็นั่งกินกันแบบ อ่าให้ดูฝั่งนี้ เนี่ยครับ มันจะเป็นประมาณนี้ เป็นไง
เอาสองอันนี้ไปเหรอ
เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีของวางก็จะสวยดี ตัวกลาง ตัวใหญ่ ตัวเล็ก
ในร้านมันไม่เจอใส่แก้ว
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวสินค้าจริงที่โอ้โหรอคอยมานานมาก สามตัว อันนี้คือมีพี่ๆอ่ะสั่งกันเยอะมากเลย แต่คือผมไม่กล้ารับปากแล้วไม่กล้าแบบว่า ไม่กล้าที่จะแบบ ไม่กล้าที่จะเอาแบบเหมือนเหมือนสั่งให้อะครับ เพราะผมยังไม่เห็นงาน ผมก็กลัวว่างานอะมามันไม่ดี แต่เนี้ยผมสั่งมาใช้เอง งานบอกได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เอา เก้าสิบแปด แล้วกันไม่เอาร้อย เอา ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไอ้นี่ไป เอา เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเคเห็นงานจริงแล้ว สวย สวยเลยครับผม ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ถ้าอยากจะสั่งก็สั่งได้เลย ไปแล้ว บาย
ปลาของใครลูกกบของใคร
ของเราไงเดี๋ยวเอาไก่ไปกลางห้อง